สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน อีสาน108มาแล้วมาแล้วจ้า มามื้อนี้สิพาไปเบิงฮอดพิธีกรรมโบราณที่ชาวบ้านเพิ่นมักเฮ็ดกัน เพื่อเป็นสัญญาณบอกว่า งานบุญได้เริ่มขึ้นแล้ว ว้าว อุ้ยอยากหูแล้วว่าสิเป็นพิธีอิหยังน้ออย่ารอซาคันซั่นเว้าแล้วก็ไป เดือนสามผ่าน เดือนสี่เข้าย่างผ่านมาด เทศมหาศาสตร์แห่พระเวทแห่กันหลอนแห่กันหลง ถวายสงฆ์เจ้า เข้าพันก่อน พันไม่ดอก บอกอานิสงส์ทรงนิพพาน อ้าวหนึ่งสองสามอิ วยกเสาทุ่งขึ้นแล้วค่ะ ที่เห็นกันอยู่นี่ล่ะก็คือ พิธียกทุ่งงานบุญผะเหวดเป็นพิธีกรรมโบราณที่ชาวบ้านภาคอีสานเพิ่นเฮ็ดสืบทอดกันมาตั้งแต่โดนล่ะค่ะ เป็นการประกาศศรัทธาว่าหมู่บ้านมองนี่สิมีการเฮ็ดบุญมหาศาสตร์ขึ้น ก็เป็นนิมิตหมายว่า ประเพณีบุญผะเหวดได้เริ่มขึ้นแล้ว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  สิมีการเอาข้าวต้มหรือว่าขนมมาผูกกับดอกไม้ธูปเทียน แล้วก็เอาไปผูกกับเสาไม้ไผ่เทิงสี่ต้น บริเวณศาลาการประเรียนเทิงสี่มุม แล้วก็ผูกทุ่งใส่ยอดเสาละหนึ่งผืนลายขีดของทุ่งกสิเกี่ยวของกับเนื้อเรื่องของหวดอุ้ยหวดใครเหรอคะไม่เอานะคะ มันจะเจ็บอุ้ยน่ากลัวจังเลยพูดอะไรอ่ะว้ายว่ามันหวดแนวนั้นค่ะ หวดอันนี้แปลว่า ภาชนะนึ่งข้าวอะค่ะแต่ละพื้นถิ่นกสิเฮ็ดพิธีแตกต่างกันออกไปตามวัฒนธรรม ก็ถือเป็นอีกหนึ่งพิธีกรรมที่ชาวบ้านเพิ่นยังอนุรักษ์เอาไว้ เพื่อให้ลูกหลานสืบสานกันต่อไปค่ะ ไปไปไปเอาบุญผะเหวดฟังเทศมหาศาสตร์นำกัน สาธุ มาฮอดยามนี่บอกได้เลยว่า พี่น้องคือสิได้เห็นวิถีชีวิตที่หลากหลาย คือสิเฮ็ดให้เฮาม่วนซื่นโฮแซวม่วนกรู ม่วนคักขนาดกับอีสาน108นำกันเด้อพี่น้องเด้อ